ค่ะสวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ไทยเลยก็อยู่ อ่า มาดูบ้านอีกนะคะร่างเดิมนะคะที่เราเคยมาเบิ่ง
Oh.
อ๋อเสียงอะไรอ่ะ นี่ ตอนนี้เรามาเบิ่งอีกรอบนึงนะคะ พ่อใหญ่มาเบิ่งอีกใหม่เทื่อนึงก่อนจะตัดสินใจซื้อ
Here for for Mott and Young.
อ๋อ นี่เราก็ยังอยู่บ้านหลัง หลังเก่านี้นะคะ ยังมาดูอีก ก่อนจะตัดสินใจนะคะ นี่มีเตาผิงพร้อมค่ะนี่ อันนี้คือเตาผิงนะคะ
Have everything.
นี่
Mm.
นี่ทีแรกว่า เราซื้อเราอีกบริตู้เย็นตอนนี้ก็ได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ในนี้ แต่ต้อง นำน้ำมา นี่ ต้องเอาน้ำมาพร้อมนะคะ เวลาจะมาพักเราต้องพกน้ำมาด้วย นี่ บรรยากาศข้างนอกนะคะเมื่อนั้นที่เรามาฝนตก
Oh. And here.
นี่เราก็เลยมาอีกไหมรอบนึงนะคะมาเบิ่งอีกรอบนึงก่อนที่จะตัดสินใจเมื่อเช้านี้เรามาเห็นนึงละแต่ว่าบ่ได้เข้ามานะคะ นี่ จะไปดูอีกรอบนึง เดิมๆนะคะ ก็เลยมาถ่าย ให้เบิ่งอีกรอบนึงก่อนที่เราจะ กลับเมืองไทย อ๋อของกระมุน นี่อันนี้ห้องเปิดไฟแล้วนะคะ อันนี้ก็มีตู้คือกันอันนี้ห้องนอนเล็ก นี่ค่ะ นี่สภาพห้องนอนเมื่อนั้นเขาก็ถ่ายแบบ ลวกๆนะคะเมื่อนี้เราจะมาเบิ่งรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะมาเช็ค ก่อนพ่อใหญ่จะตัดสินใจนะคะก่อนที่เราจะกลับ ก่อนที่เราจะกลับบ้านนะคะ นี่บ้งนี้ก็จะมีบ้งแขวนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ เปิดไฟได้นะ นี่อ๋อนี่เปิดไฟได้นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบอ๋อ
Oh, for a fire detector.
อ๋อ นี่ นี่ นี่ห้องนอนน้อย ห้องนอนที่สองนะคะ
Oh. And have can use. <laughs> uh, I think for maybe children.
I can use.
Yeah. <laughs>
นี่ มีห้องนอนน้อยอีกห้องหนึ่งนะคะ นี่ สวิตช์ไฟเขาก็เรียกว่ามุน นี่ห้องนอนใหญ่นะคะ
Oh. Have a Santa Claus.
ไฟก่อน นี่เรามาเช็คอีกรอบนึงนะคะก่อน จะตัดสินใจ แต่ว่าพ่อใหญ่สนใจอยู่นะคะ หลังนี้สนใจอยู่แต่ว่าเสียเสียท่าว่าน้ำบ่ค่อยสะดวกปานใด เอา เสียงเหมือนเสียงปืนเลย
Everything outside include. Everything. So.
นี่คือบงวางทีวีแต่ทีวีไปแล้วนะคะ ไม่มีทีวีอันนี้ บงวางทีวีค่ะ
Have a fiber, fiber optic.
อืม มีอินเทอร์เน็ตพร้อมนะคะ
Yes.
นี่ นี่ทางหน้าบ้านค่ะ ฝั่งทางนี้หน้าบ้าน มื้อนี้ก็พามาเบิ่งอีกรอบนึงนะคะ นี่บันไดขึ้นนะคะ นี่อันนี้ทาง ด้านข้าง แล้วก็บริเวณรอบนอกค่ะนี่ บริเวณรอบนอกก็จะมีเตาผิงมีบ้งนังนะคะ นี่อีก นี่
For the wind.
ก็มีเตาปิ้งย่างพร้อมนะคะ นี่ด้านนอก ก็ป่าสนนะคะ อยู่ท่ามกลางป่าสน นี่ เจ้าของเจ้าของเก่าอยู่บ้านหลังใหญ่นะคะ บ้านหลังใหญ่สีขาวๆนี่ด้านนอกอีกนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็พามาเบิง บ้านอีกเทียหนึ่งนะคะ ก่อนตัดสินใจ นี่ คลิปนี้เราก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ